ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมก็ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาขอขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณพี่มนพนะครับ หรือว่าแม่หวันนะครับผม ที่ท่านได้เมตตานะครับผม โอนคะแนนมาให้พ่อควานนะครับ ทำห้องครัวนะครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ ต่อเติมกันศาสตร์นะครับอีก ตรงที่ศรีนวลยืนนะครับผมตรงข้างบ้านนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อน ตรงนั้นยังไม่มีนะครับยังไม่มีเราทำเฉพาะตัวบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จทั้งกันศาสตร์เสร็จทั้งห้องครัวนะครับผมห้องครัวก็อยู่ด้านนี้นะครับผมนี่ อยู่ด้านติดกับตัวบ้านนะครับผมนี่ ขอขอบพระคุณ พี่มนพมากๆเลยนะครับผม ที่รักและก็เมตตานะครับทั้งศรีนวลและก็ครอบครัวของเรานะฮะด้วยดีเสมอมาเลยนี่ศรีนวล เดี๋ยวพาไปดูนะครับแม่ๆนี่นะครับที่ต่อเติมมาก็จะเป็นเสาสองต้นนี้นะครับผมนี่ กันศาสตร์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ห้องครัวนะฮะนี่ เราไม่ได้ปิดหมดนะครับผม ยังทำความสะอาดยังไม่เสร็จนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่แรกว่าจะ ก่อทึบหมดนะครับ แต่ว่า มัน กลัวว่ามันจะไม่โล่งนะครับผมกลัวว่า พอเราอยู่ในตัวบ้านแล้วจะไม่โล่งนะครับผม แต่แน่ๆ <laughs> อันนี้ห้องน้ำ นี่นะครับผมใหญ่กว่าตัวบ้านอีกนะครับแม่ๆก็ ประมาณนี้นะครับผม เท่าตามงบนะครับผม <laughs> งบน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับผม ตรงนี้ก็ ให้มันโล่งนะครับผม เพราะว่าลมเนาะลมมันมาทิศนี้นะครับผมมาทิศด้านนี้ นี่มะละกอของเรา ใกล้สิได้ตำแล้ว โอ้ยเกือบโดนนะครับ <laughs> ครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผม ที่เมตตานะครับผม ก็ขอให้พี่มนพนะครับ มีแต่ความสุขนะครับผมมีแต่ความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอให้กิจการการงานการเงินนะครับ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้บุญรักษา ขอให้เทวดาคุ้มครอง ขอให้ปู่ประกำช้างพญาโคชสารนะครับผมช่วยปกปักรักษา พี่มนพทางครอบครัวด้วยเถิดนะครับผมสาธุสาธุครับขอบคุณครับ ย้อนแสงนะครับแม่ๆตอนนี้ก็ อากาศ4 โมงนะครับผม4 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมที่บ้านศรีนวล แม่เขียวมาอยู่แล้ว <laughs> ฝนตก ฝนตกใส่แม่เขียว ก็เลยต้องเอา มาอยู่ด้วยกับศรีนวลตรงนี้เลยนะครับ ครั้งแรกคือหนูขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นไปกัดสายไฟ ทีนี้เอาไปจอดด้านนอกมันก็ไม่มีร่มเนาะนะครับผมสงสารแม่เขียว ขอบคุณค่ะเร็วโอ้ <laughs> เสียงหน่อยจ้าเร็วจ้าสวยๆ เสียงก่อนจ้าเร็ว เสียง จ้าก่อน จ้าเสียง จ้า จ้าสวยๆ จ้าเร็ว โอ้ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ